ติดตามชา ช่องบ่าวนกน้อยนะครับ ป่าอกกอกครับ ป่าอก บ่าวนกอกกอกครับ นี่ ดูครับ ชีครับ กำลังนั่งรถกันครับ เป็นครับ เข้ามาครับ อะไรนะครับ
เปลี่ยนไม่ได้เลย นี่ผมก็คิดอยู่
ไปเลยครับ ชีครับ อยู่หน้านึงครับ แดดร้อนครับ
โอ้ย กินมัน
อันนี้เอ็นน้ำเช้าครับ ไปเลยครับ
วันนี้เรามาเที่ยวนะคะ
วายไองูพระพิจิตรครับ
149
ที่รังมีหอยครับ
จักว่าบ่แท้ขายใบละ 200
งวดที่แล้วผมรับมา 84
เนาะ นี่ซื้อตองแปดนั่นนี่
งวดนี้แพงขึ้นกว่าเดิมอีก
น่ะ นี่ นี่ นี่เอาไป 100 เด้
ครับผม
ละ 883
ครับ
883
อยู่หน้ามีคนครับ
73 มีแล้ว
88
83 มีคนรูดหมดแล้วครับ
อันครับ อีกทีครับ ต้องเชิญครับ ราคาครับ เชียบ เครื่องเพลงครับ มีข้าวสวยครับ
100 ค่ะ 100 ค่ะ อันมะขามหวานนั่นก็ได้เด้อ แกแล้วก็ 100 เอาไหมคะนี่ อัน เอาชะอมอันนึงบ่คะ
เออ ดูเลยครับ
ข้าวห้ามนั้นยังบ่ได้ปรุง โอ้ย ของค่อยนะ ค่อยเอาไฟล่นแล้วก็ค่อยหดน้ำเด้อ
โอ้ย กระแมนแหละ อันนี้ตัดเลยจ้า
เอาไฟล่นแล้วก็หอม
ก็คลิปแค่นี้ครับ